ສະບາຍດີ ສະບາຍດີຕອນ 11 12 ໂມງເຈົ້າ. ປ້າ ຍັງບໍ່ໄດ້ຫຼັບບໍ່ໄດ້ນອນ. ມາ ມາ ພາກັນກິນຕຳເຂົ້າປຸ້ນ.
ສອດສະບາຍດີແລ້ວບາດນີ້.
ພາກັນກິນຕຳເຂົ້າປຸ້ນ ມາ ມາ ຊຸມເຈົ້າ. ຂ້ອຍຊື້ເຄື່ອງ ຂ້ອຍຈະໄປຂາຍຢູ່ບຶງ.
ເສັ້ນເຂົ້າປຸ້ນຄືງາມ
ໂລ 13,000.
ງາມອີ່ຫຼີ.
ປາມ້ຽນກໍຢ້ານມັນເນົ່າ ຂ້ອຍກໍເລີຍຫິ້ວມານຳ.
ເສັ້ນ
ເຂົ້າປຸ້ນສະຫວັນ ສຸດບູເຊໂນເດ້.
ສະຫວັນມັນງາມ.
ຜູ້ບໍ່ງາມກໍບໍ່ງາມໄດ້ເສັ້ນໃຫຍ່.
ເອີ ເຮົາກໍມັກ
ເຮົາເຫັນແດ່.
ເອີ ມີແຕ່ຜູ້ສາວໂສດເດ້ເຈົ້າ ສາວໂສດ.
ເສັ້ນແບບນີ້ຫັ້ນ
ກິນນະແມ່.
ເຮັດເຂົ້າປຸ້ນກໍແຊບ.
ຢ້ານຫຍັງເດນີ້ຮະ ຢ້ານກ້ອງໃຫ້ກະເຕກ.
ຄືເຮົາຊື້ມື້ນີ້ເລີຍເນາະ.
ເພາະວ່າເຮັດເຂົ້າປຸ້ນກິນກໍແຊບ ເຮັດໜ້ອຍ
ໆ ເສັ້ນນ້ອຍໆກິນແຊບເຂົ້າປຸ້ນນະ.
ຕຳກໍແຊບ ມັນບໍ່ອືດ.
ຂອງເຈົ້າ
ກຳລັງກິນ.
ຂ້ອຍຊິຊີມໜ້ອຍໜຶ່ງ ຂ້ອຍຢ້ານເຈັບທ້ອງ. ຂ້ອຍຊິຊີມຢູ່ ບໍ່ແມ່ນຫຍັງ ກິນໜ້ອຍໜຶ່ງກໍສົມໜ້ອຍໜຶ່ງ ຮູ້ສຶກກໍເລີຍວ່າບໍ່ກິນຫຼາຍ ເຜັດຫຼາຍມັນຊິ
ເຂົ້າປຸ້ນເສັ້ນນ້ອຍມັນໜ້າອືດ.
ບໍ່ ມື້ນີ້ທ້ອງຢູ່ມື້ນີ້.
ເອົາຂຽດ
ເຮັດແລ້ວ ມັກຢູ່ຕາພຸ້ນ.
ເກຍກະປຸກເລີຍ.
ໂອ້ຍ ຍາວແທ້ເດ້ເນາະ.
ໂຕກິນນ້ຳມັນນີ້ຍາວ.
ບໍ່ຕັດເນາະ. ໂອ້ ແຊບໆ ພີ່ນ້ອງ ແຊບໆ.
ກິນບໍ່ແຊບ
ບໍ່ຕ້ອງກິນ
ເອີ ແນວມັນເນາະ.
ເກາະກະເທີຍກິນໝໍ້
ຊື້ມາ
ອ້າວ ມັນຊິດີດຕາກັນ <laughs> ມັນຊິດີດຕາກັນເຈົ້າ ໂປເຊັນ
ເສັ້ນຍາວ.
ເອີ ຂ້ອຍຜູ້ຖ່າຍນີ້ ຂ້ອຍຍັງບໍ່ໄດ້ກິນຈັກຄຳນະ ຈັກໜ້ອຍກ່ອນ.
ເອີ ຊິຈັບໃຫ້ນີ້.
ບໍ່
ມີການຈັກໜ້ອຍອີກເດ້.
ປານຈະກິນນ້ຳບໍ່?
ເອົ້າ ນີ້ເດ້ ຂົ້ວຊີ້ນນີ້ນະ ເອົາມານະ.
ເອົາມາ ມາ.
ຂົ້ວໃຫ້ແມ່ແມ່ກິນ.
ຄືມີຕົ້ມເອັນຕົ້ມຫຍັງນະ?
ຕົ້ມໝາໄດ້ນະ.
ເອີ ໂອ້ຍ ຂ້າຈະບໍ່ໄດ້ຄ້າງ.
ຊື່ໂມຍ
ຕົ້ມ ແລ້ວຕົ້ມມັນຊີ້ນໃຫ້ໝາໄດ້ນະ.
ປິດແລ້ວ.
ບ່ອນຢູ່ໝ່ອງໜ້າຂອງມັນ ເບື້ອງຂະນອນຢູ່ຕິ
ເອົາຜ້າຂຶ້ນ.
ຂະນອນຢູ່ໃນຢູ່ຕິ.
ໂມ່ບໍ່?
ໜ່ວຍ 5,000 ຄືໄດ້ກິນເດ້ໜ່ວຍ
ໄປທາງຈາງ ຈາງ
ເບິດປາແດກຫະ ບໍ່ໄດ້ພໍປາແດກ ພໍບັກຊີວິດນະ
ຈາງບໍ່ນີ້?
ຊິຈາງໃຊ້ ກູໃສ່ນ້ຳປາພ້ອມ ພໍດີແລ້ວ.
ອໍ ພໍດີແລ້ວເລີຍ.
ຫ້ອງເມກາເລີຍນີ້ເລີຍ ກາງເວັນແລ້ວເຂົານອນນີ້ ກາງຄືນໄປນີ້ແລ້ວນີ້.
ເຂົາເປັນວັຍລຸ້ນອາເມລິກາ.
ແຕ່ມື້ມັນຄືເຂົ້າປຽກມັນຕົ້ມ ແຊບ ຄືທະນາເກດຍັງເທົ່ານັ້ນລະແກ ຕ້ອງມາ ໝົດນັ້ນລະພໍ.
ມາເອົາຢູ່ສວນເຂົາເດີ ອັນໃບຫຍ້ານີ້.
ມື້ອື່ນພຸ້ນລະ.
ໂອ້ ຕົວຂ້າຄົນໃກ້ເຄື່ອງກັນນະ ຕົ້ນຂ່າກັນໄຜ່
ໄຂ່ຢູ່ນັ້ນຍັງອັນນັ້ນ
ວາບນະ.
ບໍ່ໄດ້ມີຫຼາຍນະ ຂາບໍ່ຕາຍດອກ ບາງຄົນຕົ້ມ
ເຂົ້າເດີ ເຂົ້າເດີ ເຂົ້າ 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 ເຜັດ. ເອົາໄປໄກ
ເນາະ ໄປເອົາຕິ.
ระวังจะดีดตาเขาแล้วก็บอก
ถ่ายช่างปะมินเพื่อจะถ่ายก่อนนะ
ไปเลยเลย ของเพชร
ข้าวม้วน
ฟังแสบท้อง ยังเจ๊ก็เพาะไปแล้วก็จะตายเอากัน
ข้าวเย็นนะ
กระเพาะขึ้นแล้วคอยจิบน้ำสะอาดนี่คอยจิบคอยจิบลงเช้า ลองมาแล้ว
เจ็บไปแล้วก็จะตายบิด
โอ้ตัวเจ็บสิตายเนี่ยต้องไปซักยาตัวนะ มันกำลังขึ้นนะรู้สึกแบบไปจิบน้ำลงจิบน้ำลง
ออกห้องก่อนนะ
บ่มีการเตือนเจ็บมาแล้วมาใส่รถ
ข่อยปีละเทื่อข่อยกระเพาะ ต้องไปซักยาข่อยนะ แล้วมาปีนี้ฮะข่อยรู้สึกมันเจ็บแล้วข่อยกินอันนั้นยาดมตัวแม่ข่อยเอาใหายนะหยอดใส่น้ำกิน
ยาดม
มันดีกระเพาะดีลำไส้
มันได้กินมันก็สิสลบเป็ดแล้ว
ยาตอนนั้นได้เขา
ไปกินเสร็จรถ
บัวเขาดอกแล้ว
ไปกินข้าวดมมันก็สิเป็นลม
ถ้านี่แป๊บเดียวเศร้าที่สองที่สามนะ
ไปเจ็บหยังกะยาเขาบ่เอาเลยยาดมเจ็บหัว
บ่ยาก
มันเป็นยาดมไหน
กินบ่ได้ใส่ตัน
คือที่แบบว่า ยาดมยาหม่องสมุนไพรนี่เขาบ่มัก
ลงเลยแบบเออเบียร์เนาะ
เบียร์เบิดนะเนาะบ่ได้มีดอก
เห็นพอ
มาเต่าตูนซื้อเลยค่ะ
กินกับแอมน็อตวะ
กินกันเนาะ
เพชรกินดอกเพชร
พอแล้วเอ่ยจะดี
แอมน็อตท้องกินทุกคนบ่
เมื่อทานมาพอแล้ว
เขาว่า900ล้าน บ่ได้แม่น
ป้าพี่น้อง เพชรเพชรเพชร
เกินอีก900เขาว่า
คอยแต่ผู้ใดกระสูบไว้
ผู้ละท้องทับเซน
พักกันนั่งเบิ่งบาทดิ เพชรแดงเลย อันเจ้านั่งงะเด้อมันตักมันสูงแล้วมันเจ้ากับอันนี้
เอาไปได้แม่ถ้วยในตำมา
โอ้ยคิดมื้อละนะเงินเดือนเขายังบ่ได้ มื้อละเอ้าเขาเอาในใช้ให้มื้อละบ่มีเงินฮอดโฮมได้ฮอดมื้อละ5 ล้านพุ โพดดอก
หัวแสนบาทก็มีมัน
เงินหมุนเงินหมุน
มื้อละแสนมื้อละ
บ่หัว
สองสาม
หัวแสนนะ
แสนนี่ก็ยังพอแฮงที่ยังมี
โอ้ยมื้อละแสน ได้ก็คือเจ้าลิ้น
มื้อต่อมื้อ
เสือ
หามื้อ
มาเห็นอีหมวย
แม่เอาก่อนนะเจ้าก็มีสักทุน100,000จากลิ้นเอาเงินหมูมา
ก็นั่นแล้วแต่ว่า
ขออนุญาตเจ้าทานหมูก่อน
อ้าว
เป็นเรื่องข้าม
โอ้ย
มันบ่แบบใส่ต้นหมด
เพชรจังไดเบิ่งนะกว่า
โย่ ว่าให้เลยถือใครกันนะ
เพชรผัดกี่กระเทอออก
โอ้ล่าเลยเลยไปเลย รอดแท้ๆ
ขี้มูกออกกินเบียร์กับอนนาอดใหญ่มาเศร้าแล้ว มามื้อนี้ขี้มูกออกอีกแล้ว
มันเพชรมิ้นมันตันดัง โอ้ย
เขาพูดออกมาแต่สวรรค์
ซื้อเครื่อง
ซื้อเครื่อง ว่าจะไปขายเครื่องบ่ได้ขายแล้วแต่
คันเส้นใหญ่นะ
แม่
แล้ว
ก็เบิ่งสภาพบางคนก็ไปเล่นหวยแสนบาท
โอ้ ข่อยมาคิดข่อยมาอ่านเบิ่งมันว่ามันหวยมื้อละหั้นนะข่อยนึกว่าโอ้ ก็บ่มีมื้อละล้านสองล้าน ลิ้น โหไม่บ่ดีบ่แต้มคันเว้านะป่า มันจะตุนกันอีหลีแล้วแบบนี้
หวยแสนบาทคนหนึ่งแสนบาทสู้10 คนก็ล้าน
อ้าว มันบ่เป็นเดือนเป็นหยังกับใครละมื้อละ
คนผมบ่มีเครดิต
ซ่ากาย6โมงก็ปรับอีก300,000หา500,000
แม่หวยเพิ่นบ่มีเครดิต เขายังกล้าเล่นเนาะเสียเป้า
มีเครดิตกันล่ม ทั้งหมด10คนลิ้น เขาต้นซะสองคน ก็หมดไปเด้200,000 บาท
บ่ว่าต้นไอ้ฮะเอ้ย
มีกุ้งเนาะกุ้งสด
เอาเขาบ่ใช้แล้วมันบ่ทัน
คือหมด
คือสิแซ่บเนาะ
แม่ มีเครดิตเนี่ยเขายังแบบ
กุ้งใส่
เขายังมีอย่างอื่นใช้อันนี้ผัดบ่มี
อยู่เนี่ยมันแหละ
ก็เนี่ยบอกไปหาเงินใช้
ด้วยสำได้กระล่ม คำ
เขาก็ดับ
นั่นได้
3-4 ปีเพิ่น
โอ้ยเชิญแน่
ได้อีกแล้วคือสองผู้ใหญ่หานำกันอยู่
เอาแล้วแหละ
ลูกหากะจักเดือนหนึ่งได้
ปี สมมุติว่าปีละแสนสองแสน
ลูกอยู่ภายละลูกนะ
โอ้สมมุติกินไปอยู่นำเขาเอื้อนเสา
ก็จะเป็นอยู่น้ำยาติ
โอ้ลูกเขาเกิดบ่ฮอด5 เดือนซ้ำ
เขาซื้อพอแล้วโอ้ยยากแล้วแม่ง
อืม
บ่
หาเก่งปานนั้นแล้ว
สองคนนี่ได้อยู่แสนบาทเดือนปีหนึ่งเนี่ย
ผู้โกงเขาหั่นล่ะ ลูกยังบ่ฮอด5เดือนซ้ำ
ถ้าเกินปีละแสนสมมุติ
ผู้ที่สอง
ผู้ละหมื่นปลาย20,000ผู้ละอย่างเนี่ยหมื่นผู้ละหมื่นปลาย
ไปเว้าไปบ่กินเจ้าก็ได้
15,000 30,000
โอ้ย
เอากิน10,000นะสองคนผัวเมีย
มึงเว้าคือเจ้ามันบ่ได้
จังว่าแหละแม่ลูกเด้ยังแอะๆอยู่คันเว้าบ่ท่าเราบ่
หวยล่มนะ
ค่าห้องเจ้าต้องได้ใช้มันบ่ได้พออันหมื่นเดียวนะ
สอง
อันนี้หั่นมันบ่แม่นหวยล่มนะมันไป
ตั้งตู้ฮะ
ต้มเอาเงินเขาเลย
ทั้งต้มทั้งหวยล่มมาแหละเออ
อืมงัดในวอน่าจ่ายเนาะ
ต้มมันเลยนะเนี่ย
ว่าไปประจานเมียเปล่าฮะ ว่าสั่นบัดสุดท้ายถูกถึกตัวเองนะ
ประจานเพิ่นบัดนี้
ก็นั่นมันต้องหัวมาจากหมอนี่แล้ว หมอไปต้นเขาอีกซะ
ยินเขาว่ามันก็บ่เขาว่าก็บ่ได้ตีมันดอกเขาก็ตุนมันคือกันได้
ตุนนะคะมาตุนบ่มีไผนั่นดอก
เขาตุนมันได้ มันจะเป็นอันนี้คนน่ะ
มาหมุนเงิน
เขาก็บ่
คือว่า
ทางนั้นก็ตุนแล้วก็ทางนี้ก็บ่มีเงินมา
นั่นนี่นั่นนี่เอื้อย
แม่นแม่นบ่
หมุนเนาะ
เราหลิ่น10 ขาตุนไปซะสองขา
มีเงินให้เขา แนวมันแหล้วนี่
ถึงตุนเนี่ยถึงตัวเพจเฮือนนี่ ให้เฮือนใหม่อีก
หมุนไปในนั่นแหละ
โตผัดมีแต่เป็นหลักมีแต่มีหัวอย่างเดียวแนวอื่นตัวผัดค้าขายบ่มีเนาะ บัดผัวผัด ดวงอาสุกเสียเนาะ ไปเฮ็ดเรือนเบิดแต่ละแสนมันก็หมดเงินหมุน
จะได้พัก
เพิ่นเบิดดีแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่มีก็คือคนบ่มีนี่แหล้วค่อยเป็นค่อยไปแม่นแหล้วอยู่
มันบ่ เอ้ย ถ้ามันบ่เฮ็ดเรือนกับซื้อรถน่ะ มันบ่ล่มคนน่ะ
เออมันก็เอาเงินไปซื้อนั่นแหละ
แม่นมันเอาเงินไปพุ่น
เอาเงินเขาไปซื้อ
เออเพิ่นก็คือว่าเพิ่นสิหมุนได้หั้นนะ
โอ้ เอาเงินเขาไปเฮ็ดเงินก็ได้
อืม
อืม จะเอาไปใช้
ว่าเงินเดือนนำนี่ซื่อ
เข้มพ่อแม่บ่เอาหายเข้มนะคะ
หาใส่กล้องนี้
ๆเออต่อ กูผู้จีนแขก
อืม
พอแล้วพอแล้ว
ยัง เผ็ดอีหลีจุเจ้า บ่ไหวแล้วพอละ ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ช่องมิ้นอินดี้หน่อยเด้อ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องนอนหลับฝันดี